พ่อกานต์ชัยยอมรับกลางไลฟ์สด ไม่กล้าพูดกับน้องอุ๋งอิ๋ง แบบนี้
พ่อเชื่อบ่ มื้อ ต่างประเทศสปปออกสี่หนึ่งนะ
อืม อืม
เชื่อได้ว่าหลายคนที่โชคดีน่ะ มีที่มาคือเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋ง
แม่น
มื้อนั้นวันที่สิบสี่
หนึ่งสี่
ครบรอบที่น้องมาอยู่ครอบครัวสาวน้อยเฮา
แม่น
นะครับ แล้วก็พอครบรอบมื้อนั้นมื้อรุ่นก็เป็นทางทางสปปเอา
เอา โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง
ครับ
โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง
ครับนั่นเพิ่นถือนำนี่ล่ะสามสิบจ้ะนั่น
ข้อยเชื่อแท้เดะ สำหรับอุ๋งอิ๋ง เอ้า ซอเจ้าเชื่อบ่ ข้อยตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาข้อยบ่เคยเว้า โอ๊ย มึงนู่นนี่นั่น
บ่กล้าว่าแม่นบ่บ่รู้ว่า
บ่ว่า ไม่กล้าเลยนะ
อืม
ไม่กล้าเลยนะ
ไม่หลุดออกเนาะ
ไม่หลุดออกจากปากเลย เพราะอะไรไม่รู้ แต่ว่ากับป๊อปแป๊มกับไอเบียร์นี่กับว่า
<chuckles>
เออ มันก็แปลกนะ
เด็กน้อยหมู่นี้กล้า
แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งนี่ นางมาแบบ ข้อยก็เนาะ
อืม
นางมาแบบว่าวันเดียวปึ้งเลยจั่งซี้แหม
อืม
วันเดียวแบบดังปึ้งเลยก็
อานั่นๆมาอีกแล้วเสี่ยเอ
ข้อยก็ เสียเอว่าเพิ่นอันนี้ซื่อๆ
โอ้ห้าร้อย
มาแบบว่า อุ้ย มาแบบไม่ธรรมดา
ครับ
บัดนี้ก็เอิ้นแต่หนูหนูลูกลูกไปซั้นตั่ว อีหล่าจั่งซั้นตั่ว
อืม
บ่กล้าเว้าแรงนำนางแหม
ครับ
อุ๋งอิ๋งนี่ข้อยสิเบิ่งแววตาเลา แววตานี่คันเว้าแรงนี่ คือย้านเลาไห้เข้าใจบ่
ครับ
แววตาเศร้า แววตาเศร้า คนเป็นตาหลิ่วตน บ่เลยบ่กล้าเว้าแรงนำเลา ไม่กล้าพูดแรงนะกับอุ๋งอิ๋งน่ะ กลัวแบบว่านางตกใจหรือนาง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 ย้านจั่งซี้นะ
ครับ
คือคือนางเป็นคนซื่อๆเลยนะอุ๋งอิ๋งน่ะ
ครับ
ให้อุ๋งอิ๋งสองร้อยทำบุญหนึ่งร้อยสาธุครับผม สิบสี่จุดศูนย์เก้า
สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง คุณกิตตินะครับ ลูกสาวหนึ่งร้อยทำบุญหนึ่งร้อยครับ
สาธุ โอ้ยไกลแล้วพี่น้องไกลแล้ว เอาเว้าต่อ
คุณ อืม คุณยุนละม่อนนะครับ
บ่กล้า บ่กล้าเว้า บ่กล้าเว้าแรง
ทำบุญสามร้อยให้อสองร้อยครับ
บ่กล้าเว้าแรงกับอุ๋งอิ๋งนี่
สิบสี่ศูนย์เก้า
เป็นอะไรก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เห็นครั้งแรกก็รู้ตนแล้ว สายตานางนี่สิเป็นละหอยละหอยจั่งใดบุ
ครับ
มา นางมาด้วยสายตา เราก็ไม่กล้าพูดเลย โอ๊ย มึงเฮ็ดจั่งซั้นแหน่ มึงคืออันนู่นนี่นั่นแหน่ บัดนี้เราก็บ่กล้าเว้า หลังจากนั้นไม่กล้าเลยนะกับอุ๋งอิ๋งเนี่ย ให้อุ๋งอิ๋งสองร้อยคะแนน สิบสี่จุดหนึ่งสอง ครับผม มาพี่น้องมาใกล้แล้วใกล้แล้ว ห้าหมื่นคะแนน ไม่ไกลเกินเอื้อม เอาเอาอ่า พี่เอ พี่เอส่งยอดมาเรื่อยๆเนาะ พี่เอส่งยอดมาเรื่อยๆ ผมเชื่อครับ เมื่อพ่อบอก แปดสิบ ผมก็ถือ วันนั้น สิบสี่ ผมก็ถือ เลขเจ็ดสอง ผมก็ถือ เป็น เอฟ ซี แล้ว ขอบคุณครับ ถือให้หน่อย
พี่หมอนบ่ถ่ายคลิปย้อนว่านี่ล่ะเดี๋ยวพ่อกานต์ชัยก็มา
แคปแคปให้ด้วยนะ หนึ่ง มาแล้วมาแล้ว
โอ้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 
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพ่อเอนคร
โอ้มีอีกอ่ะ
เอฟซีพลังเงียบ อีกห้าหมื่น ปัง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  ห้าหมื่นนะจ๊ะ เป็นหกหมื่นนะจ๊ะ ห้าแดกจ้ะ
ใช่
เหลือยี่สิบเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ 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 ฮะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปคู่หน่อย
ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปตีตีออกลูกตีออก
ถ่ายรูปคู่หน่อยจ้า โอ้ย
เออพือพือออก
กลางออกลูกกลางออก โอเค น่ารักมากเรียบร้อยค่ะ
มาขอบคุณพี่หมอนครับ
ขอบคุณพ่อกานต์ชัยที่มาสอนลูกสาวนับเลขทุกวันเลยนะคะ
<laughs> ปาดมาดู ปังมากเลย วันนี้คนเยอะมากนะวันนี้
มือนี้มือสุดท้ายเนาะนักร้องกระเมิบมือนี้
ใช่วันสุดท้าย
วาย มือสุดท้าย คิดเห็นได้หญิงว่าล่ะ
ฮะ
ได้มาแต่มือสุดท้าย
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยถ่ายเลย
ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้ว ฟังคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ พี่น้องเบิ่งอีหล่าน้อยเราครั้งแรก แล้วรู้สึกยังไงนะครับผม อ่า ความคิดของพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะที่ ออกมายอมรับเนาะครับผมเนาะไม่กล้าเว้าคำหยาบกับอีหล่าน้อยเรา เว้ากับอีหล่าน้อยเราแบบแรงแรงเนาะครับผมเนาะเหมือนกับ อ่า พูดกับคนอื่น ซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะถ้าได้ติดตามพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะจะรู้ว่าพ่อกานต์ชัยเป็นคนที่เสียงดังเนาะครับผมเนาะ ปากร้ายร้ายเก่งเนาะครับผมเนาะคันแม่นภาษาบ้านเรา อ่า เป็นคนที่ อ่า ปากร้ายแต่ใจดี คำด่าคำเว้าติดปากของพ่อกานต์ชัยเนาะครับผมเนาะผมเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเราก็น่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือห่าแดกดากเนาะครับผมเนาะ อ่า จนหลายคนเนาะครับผมเนาะให้ฉายายายไลห่าแดกดาก แต่ก็แปลกเนาะครับผมเนาะ อ่า ยายไลเนาะครับผมเนาะหรือพ่อกานต์ชัยพี่น้อง จะบ่ค่อยหลุดคำหยาบเนาะครับผมเนาะกับอีหล่าน้อยเรา ซึ่งในคลิปนี้พ่อกานต์ชัยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วพี่น้อง เพราะอะไรเนาะครับผมเนาะถึงไม่กล้าเว้ารุนแรงกับอีหล่าน้อยเราไม่กล้าพูดคำหยาบกับน้อง ซึ่งบ่าวอีสานจำได้เนาะครับผมเนาะในคลิปไลฟ์สดไลฟ์สดหนึ่งของพ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัยก็เคยเว้าเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะทำไมถึงไม่กล้าพูดคำหยาบกับน้อง พี่น้องก็ไปหาฟังกันได้เนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็เคยเอามาลงทางช่องอยู่ บ่าวอีสานว่าเนาะครับผมเนาะ บ่แม่นแค่พ่อกานต์ชัยดอกพี่น้อง ที่บ่กล้าเว้าคำหยาบกับน้องเนาะครับผมเนาะ ทุกคนเนาะครับผม อ่า บ่าวอีสานเว้าได้เลยว่า แทบทุกคนที่ได้สัมผัส ได้ไปสัมผัสกับอีหล่าน้อยเรา จะบ่กล้าเว้าคำหยาบเนาะครับผมเนาะ เว้ารุนแรงกับอีหล่าน้อยเรา จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนาะครับผมเนาะ อ่า แต่ละคนอาจจะมีเหตุผลต่างกัน แต่บ่าวอีสานเชื่อว่าแต่ละคนนะครับผมเนาะ มีความเชื่อของตัวเอง แล้วก็ ก็คือจั่งหลายหลายคนว่านั่นล่ะพี่น้อง ได้เห็นอีหล่าน้อยเรา ได้เห็นตัวจริงอีหล่าน้อยเรา หลายคนถึงกับเสียน้ำตาเนาะครับผม ซึ่งผู้ใดเป็นแบบนั้นแหน่พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้พี่น้อง ยังจำได้เลย ครั้งแรกนะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานได้ทักทายน้องและน้องได้ทักทาย ยังไม่ได้เจอตัวจริงๆนะครับผมเนาะ เป็นการวิดีโอคอลพี่น้อง แค่ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง น้ำตาบ่าวอีสานโฮงหน่วย มันบ่รู้คือกันว่ามัน มันเป็นเพราะหยัง ทำไมเราถึงมีอาการแบบนั้น ซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมเนาะ สำหรับตัวบ่าวอีสาน ยิ่งได้ไปเจอตัวน้องอีหลีพี่น้องครั้งแรก โอ้ยเนาะครับผมเนาะ บ่กล้าฮอดเข้าใกล้พี่น้องเอ้ย บ่กล้าฮอดเข้าไปขอถ่ายรูปเนาะครับผมเนาะ อันนี้คือตัวบ่าวอีสานจากประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงเนาะครับผมเนาะ ของตัวบ่าวอีสานเอง และพี่น้องล่ะ เป็นแบบไหนอะไรกันบ้างเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยเว้าสู่กันฟังได้เนาะครับผม บ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอเนาะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะครับผมเนาะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คน คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม